ขอต้อนรับสู่บรรยากาศการซื้อขายโคกระบืออยู่ตลาด บ้านยางวารินชำราบครับผมมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกครับ มื้อนี้ข่าวดีนิดนึงพี่น้องมื้อนี้ ต่างชาติเขาหลายเด้อพี่น้องห้อยเวียดเขาหลายมื้อนี้ ถามพ่อใหญ่ Channel เมื่อกี้เพิ่นบอกว่า เวียดนามเขามาซื้องัวใหญ่ แล้วก็งัวแม่เด้อแม่งัวแม่ครับผมซื้อดีมื้อนี้ครับผม อ่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี คือคืนคือคักคือเก่าพี่น้องครับตลาดวารินบ้านยาง อย่าลืมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดตามให้โชคดีนิดนึงครับผมบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่อง Facebook ครับผม เออพี่ในหอยโดนไม้เต็มเลยนี่ เสือเหลืองเหลืองสีเขียวนี่แหละครับ นี่ยังแยงสีเขาซื้อครับ นี่เขาซื้อเรียบร้อยแล้วนี่ ครับผมไปไปเบิ่งราคานำกัน เขาซื้องวดยังมื้อนี้อ้าย
สวัสดีครับ
เขาซื้องวดยังมื้อนี้
ซื้อของดับมือเขาบ่มี
บ่มีบ่มื้อนี้ บ่มื้อนี้เวียดเวียดเขาบ่
เวียดเขาอยู่
มาซื้องวดใหญ่ร้อยใหญ่กันบ่ เออไปเอาเอา
เขาคอมเมนต์กับเขา
ฮะเขมรเขา
เวียดกับเขาคอมเมนต์กับเขา
เออมื้อนี้เวียดเขาพี่น้องเขมรเขาเด้อ
หัวดำผมบ่อึดอยู่บ้าน
งูดำมาลายเย็นบ่
หลาย
เออเอา
อยู่นี่บ่มี
ฟ้าแหลมฟ้าแหลมไปแหลมไปแหลมพี่น้องครับ
ไปมักสายดำไปโลดกัดก้อยคิว
สายดำเด้อสายดำของพี่แหลมเด้อพี่แหลม
แหลมอุบล
มื้อนี้ มื้อนี้เขาซื้อหยังก็เขาซื้อร้อย
ซื้อทุกร้อยคือเขานั่นละแต่ว่าไผมักสายดำไปหาฝ่าแหลมโลด
ซื้อร้อยเก่าเนาะ อ่าโอเคโอเคครับผม ไปพี่น้องครับมื้อนี้โชคดีมาถึงแล้วพี่น้องขอต้อนรับสู่บรรยากาศการซื้อขายโคกระบืออยู่ตลาด วารินชำราบวันที่ยี่สิบหก ไม่ยังไงลูกก็ยังมาขาย นี่วะเอ้าเจอผู้สาวหน่อยแล้วเว้ยยางฟาน คือจังไม่อยู่หม่องนี้แหละคือว่าเขาไปข้างใน
เดี๋ยวสวยกับชิเหมือน
สวยกับสิเมื่อแล้วบ่ แสงเบิ่งผู้สาวหน่อยกันลูก เปิดจะได้ลูกแม่ลูกกันเนาะเออแม่นอยู่พี่น้องเอาเบิ่งเพิ่นตามน้องอยู่นั่นเปิดจะได้ลูกตัวนี้สาวหน่อยตัวนี้
หมื่นสี่พันเจ็ดจ้ะ
หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยโอ้ย เดี๋ยวมึงก็เด้อคือคืออยู่พี่น้องครับเปิดตัวแรกให้พี่น้องแม่ลูกลูกลูกแม่ลูกผู้ลูก ลูกแม่บ่ มื้อนี้เขาซื้อเขาซื้อทุร้อยอยู่เมื่อกี้ถามฟ้าแรงกับว่าซื้อทุร้อยอยู่ครับผม หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบ่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเอาผู้สาวหน่อยๆ เดี๋ยวเด้อเป็นงัวไทยพี่น้องครับงัวไทย วัวไทยวัวไทย ผู้ใดต้องการงัวไปเลี้ยงเดี๋ยวเด้อเบิ่งถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ ภาพนิ่งก่อน ผมถึงนี่ก่อน นี่ของแท้เลยพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย อยู่บ้านไหนล่ะลูกงัวนี่ อุบล
ทางโพไซไหม
โคไส้บ่ฮู้ เอามาตัวนี้ตัวนี้บ่หรือขายหมดแล้ว
ขายไปสามตัวละ
สามตัวแล้วบ่โอ้อ้าวผู้สาวหน่อยเพิ่นมาขายหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย
นึกว่าโหพ่อบ่ได้แยก
ต้องถามพอกัน
พ่อเราบ่ได้แยก
เออ ว่าแยกกันบ่ มีเรื่องโทรศัพท์มาลูกฝากไม่พอเดี๋ยวลูก โทรศัพท์
เบอร์บ่จ้ะ
จ้า เป็นขอเบอร์นะพี่น้องเด้อมาจากโพไซ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งสี่หนึ่งหก
หนึ่งสี่หนึ่งหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยงัวเลี้ยงพี่น้องครับไปเบิ่งเอาพี่น้องเด้อมื้อนี้เขาซื้องัวร้อยใหญ่ ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยผู้สาวหน่อยมาจากโพไซเอาให้มันลูกให้มัน ตัวผู้ตัว เดี๋ยวพอสิลงให้ลูกโชคดีทุกไทยแลนด์เด้อลูกเด้อไปเบิ่งเอา เปิดตัวแรกแหงมานให้พี่น้องมึกทางบ้านเบิ่งเอาเอาเบิ่ง สายพันธุ์ใหญ่ๆไปที่นี่ โอ้ แต้มสีสีคือสิขายนะพ่อเนาะนี่แม่นบ่นี่ขายแล้วบ่พ่อ ขายแล้วบ่ จ้า ตัวไหนพ่อซื้อไปนี่ ซ้ำสร้างพี่น้องครับ <laughs> ตัวบอกอย่างนี้ สี่หมื่น สวัสดีครับได้เยอะไหมวันนี้
หลายอยู่ครับ
เห็นร้ายอยู่บ่ เอาร้อยยังมือนี่ร้อยยังร้อยใหญ่บ่
ทั้งมาทั้ง งัว
ตัวผู้ ต่างชาติต่างชาติเวียดเวียด หัวผู้ ไปไปเบิ่งกันพี่น้องครับผม อุ้ยไปทางผีดีกว่า นี่นี่งัวผู้โซนนี่ผมอยู่โซนฟังงัวเนื้ออยู่พี่น้องครับผมว่าท่านเข้าไปทางใน นี่นี่เขาซื้อตัวใหญ่สินี่เมื่อกี้ตัวบอกซ้ำสร้างพี่น้องสี่หมื่นกว่า ตอนนี้ขายเราพี่เนี่ย เท่าไหร่พี่ตอนนี้
สี่หมื่นสอง
สี่สิบสอง มันไหนเท่าไหร่แล้วนี่ตั้งศาสตร์ขายเท่าไหร่
สามหมื่นกว่า
ขายว่าท่านใดนะพี่เนาะ จะได้สี่หมื่นสองเอาพี่น้องครับเบิ่งเด้อบอกใหญ่เลยพอพันก็ได้ ออกหลายอย่างเนาะพ่อเนาะเนื้อก็ได้เนาะ ที่เนื้อที่ สายคุณนั่นแหละ สี่สิบสอง พอพันบักใหญ่พี่น้องเบิ่งก็ได้เบิ่งกัน ผมสิทายได้หลายหลากหลายพี่น้องครับสิบ่เอาเฉพาะแบบ ทายง้องามง้อหยังสารพัดง้อถ้าเห็นว่าถ้าเห็นนะ ให้พี่น้องเบิ่งกัน พี่เบี้ยโทรศัพท์บ่
บ่
บ้านไหนพ่อบ้านไหน
อยู่เขมราฐ
เขมราชเนาะโอ้เขมราชโคตรไส้มาไกลอยู่บัดนี้สี่สิบสองนะพ่อเนาะพ่อยังล่ะคือ
ประหยัดครับ
ฮะ พ่อแอดเด้อพี่น้องครับสี่หมื่นสองตัวสำนีครับ เข้าให้เท่าไหร่สามสามสามหมื่นหลอด
ใส่ใส่ซี่ครับ
<laughs> ไต่สีมาขายไปอะไรอย่างนั้นเนาะ ตัวสำสร้างพี่น้องครับเอาเอาเออเอาเอานี่แหละสี่สิบสองเขาให้ไต่ซีเพิ่นว่า เลยเพิ่นเลยบ่ขายนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ก็ใหญ่พี่น้องครับ นี่ก็ใหญ่ งามบ่งามบ่พี่น้องครับ เอาถ่ายพี่น้องเบิ่งหลายๆอะไร
โอ้ยมัวมึงรุดสามหมื่นโอ้ยกูให้ห้าพันกูสิขายก็บ่ขาย
สี่สิบสอง
อีหยังอีห่านี่ว่าไปเปลี่ยนเอาเพื่อนกูจะคอยสองพัน
แล้วไปไหนตัวนี้พ่อนี่บักใหญ่ๆนี่แม่ห้องไผ่นี่
จังว่าเด้อครับบ่ฮู้
หมูจงไฟหมู ประมาณสี่หมื่นกว่าเนาะเนาะเพราะว่าต้น
ลาดางัวจังหวัด
ต้นต้นไหนตัวนี้ ลงลงลงพี่นะ ต้นน้องเท่าไหร่
สี่หมื่นห้าครับ
โอ้
ขายจังหวัดบ่พี่
ฮะ
ขายจังหวัด
บอกแล้วพี่ถามใหม่นี่พี่จะลงทางช่องพี่ยังไงเนี่ย ตัวนั้นสี่สิบสองตัวนี้ก็สิประมาณสี่สิบกว่าเนาะประมาณนี้นะบ่บ่ทิ้งกันไปได้พี่น้องครับ เอา ประมาณนี้พี่น้องเด้อทายเบิ่งกันนะแต่ของบ่อยู่ครับแต่หูแต่ว่าราคาสี่ขึ้นเท่านั้นล่ะ แต่ละย่ายงวดเจ้าวิสัยมีเนี่ย ขายเมื่อแล้วบ่ โอ้มาประทันเพิ่นน้อมื้อนี้ เอาพี่น้องครับย่างมันกันพี่น้องครับย่างมันย่างมา ตลาดนี่มันมีอย่างหนึ่งคือพี่น้องเขาเรียกว่าตลาดสัมมปีมีถูกงัว อาหารหม่องนี้บ่เคยพลาดครับงัวงามงัวเลี้ยงมีหมดทุก งามมีทุกงัว นี่ก็งัวงาม งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง วันไหนพี่
ตัวไหน
ตอนนั้น สามสิบเจ็ดบ่สามเจ็ดห้า งัวเลี้ยง มาแล้วบ่
ประกันมันครับ
ใบหลอดมีอยู่บ่
มีมีมีโจกรอดโจกรอด ของไปว่าเสียแล้วครับ
โอ้ ประกันม่านตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ จักเดือนแล้วพี่น้อง
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน ห้าเดือนเพิ่นว่าเอาเบิ่งท้ายเบิ่งท้าย เออสวยๆท้ายลงบ่ได้ลึกบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวท้ายเห็นเครื่องมันไหลบ่ได้เดี๋ยวมันจะออกอากาศบ่ได้ เอา แข้งขาเราพี่น้องเด้อ สวยๆตัวนี้ครับ สูงเมตรสี่สิบไปปลายพี่น้องสูงเมตรสี่สิบไปปลายกว่า สี่สิบไปปลายมา เลขมาเลขมา เลข ศูนย์เก้าหก
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
แปดห้าสองหกครับ
แปดห้าสองหกตัวนั้นหาเดือนบ่
หมื่นเก้าร้อย
ห้าเดือน
เลือกเอาพี่น้องมันยังไงดี
สี่เท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
จะไงมันจะมองมันจ้ะ
สามหมื่นเจ็ดพันห้ามักชอบโทรมาพี่น้องครับ
สิ่งนี้เป็นหยัง
โอ้ท่านสิบเปิดนะครับใจเย็นนะครับ
ผมเดียกผมใส่โลดใส่แล้ว
<laughs> ยางเบิงยางเบิงพี่น้องครับเอา มาดูด้วยกันมาเรื่อยๆอ้าวมาที่นี้มาเรื่องของของยำเย้า ทีมงานห่วยฝ่ายพัฒนา <laughs> ไม่ได้ล่ะ คือนั่ง หัวเขาก็ไปขายกันเทน้ำเททาเจ้าคือบ่ได้ขายใหญ่ ฮะ สายไทย งัวไทยเลยนอนี่มดนี่ระเวิงนี่ของแม่ละไม่ห่วยไฟ ถึกตัวเท่าไรล่ะแม่ตกปกติแล้ว
หมื่นกว่าห้าร้อยหมื่นห้าร้อย
ฮะ เฉลี่ยตัวละหมื่นห้าร้อยบ่แม่ลูกบ่
บ่แล้วแม่สาว
ใช้ตัวได้หมื่นห้าร้อย
นี่แม่ลูกนั่นแม่ลูกสองหมื่นแม่ลูกสองหมื่นนั่นนั่นนี่แดงสอง สองหมื่นสอง
แม่ลูกกันบ่
จ้า
ตัวนี้นี่แม่นั่นลูกเนาะสองหมื่นสองเอาของยายมาจากห่วยฝ่ายพัฒนา ไทยเราก่อนนะเดี๋ยวเราสิน้อยใจแล้ววะ <laughs> สองหมื่นสองเอาตัวนี้แหละแม่ หมื่นห้าร้อยเนาะงัวไทยงัวไทยเอา หมื่นห้าร้อย โอ้ยมันหลายปะเนาะ ไล่เบิ่งมีมีจักตัวทั้งหมดเอามาจักตัวมาเนี่ย
นี่ก็มาหลายแล้วแม่
เฉลี่ยเท่าไหร่พอคนนี้หน่อยขอรอคะแนนนี่
ตัวนี้เก้าพัน
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยตัวนี้เก้าพัน
จ้าตัวนี้หกพัน
ตัวนี้หกพันถือลงมาหน่อยเป็นตัวเมีย ตัวแม่ตัวแม่ ใส่ลูกเคยบ่ได้มาบ่บัดนี้ โอ้คุณใส่หมวกกันบ่ใส่ล่ะ ใส่ผู้ใดเนี่ยบ่เห็น ยกเบี้ยน่ะบ่ สิไปเอาเบอร์เราหน้า เอาพี่น้องมาก
เออเบอร์อยู่น้ำมันนั่นน่ะ
มักโทรมาเด้อพี่น้องของแม่เราอยู่ห้วยฝ่ายพัฒนาเราจะเอางัวไทยมาขาย
นี่อีเล่
ต้นนั้นสองหมื่นสองเนาะ
ตัวนี้สองหมื่นสองอีเล่นั่นเจ็ดพันห้า
อีเล่เจ็ดพันห้า
จ้า
อีเล่ครับครับครับอีเล่เจ็ดพันห้าเด้อ
ใส่ของมัน
เห็นบ่ล่ะเราอยู่ใส่
มันได้นั่งอยู่
เอาเบอร์มาในเบอร์มาเนี่ย เบอร์ไหนนะเร็ว โทรศัพท์มาไหนเร็วโทรมาหาเราเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่
สี่สี่เจ็ดห้าครับ
สี่สี่เจ็ดห้าทวนเอาใครอย่างไรง้อไทยถือ
แมนแมนครับ
แม่มันเลยจุงนี่
ครับผม
เออเพื่อเพื่อมีคนโทรเขาถามนะรายละเอียดก็ง่วเนี่ย
มีพิกัดอยู่ตะการนะครับ
ตะการเนาะหวยไฟเนาะ
ครับผมหวยไฟ
เออเอา เรามาหลายตัวพี่น้องครับไปไล่ราคาทวนมาหน่อยมีแต่ราคาหมื่นห้าร้อยเจ็ดพันแปดพันก็มีเนาะ
แม่นแมนครับแมน
หลายแห่งเลยครับพี่น้องครับไล่บ่ถือแล้วมันไล่
ตัวนี้แห้งถึงนี่นี่
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ว่าหาพัน
<laughs> ห้าพันก็มีครับพี่น้องเออเอาห้าพันเด้อ
แต่มันอยากแค่แน่
อืมโอเคโอเคโอเค ไม่ได้ละพอก็ยังยังนั่งเลยคือ
ยุยยุยถือถือเพิ่นว่า
ง่ายๆดิ
ไผ ห่วย ปานนั้นเลยบ่ ให้ให้ให้เขามาเลี้ยงเองมาสิเดี๋ยวข่อยสิซื้อจังซี่บอกสิเด้อต้องบอกไปนี่เนาะให้ไปเลี้ยงเดี๋ยวข่อยสิซื้อจังซี่
เออ แล้วก็จะไปซื้อ
เออต้องบอกสิได้เจอผมนี่หันเวียดบอกสินะผมสิมึงเลี้ยงแต่กูสิไปซื้อมึงคืนสินะ
เมื่อกันจะบอกเรา
<laughs> ไผสิเราแล้วเว้าแม่นมีแต่เอาแบบยังไงถือๆกันว่า ให้มันเลี้ยงเนาะเฮาไปซื้อกับมันเนาะสิเนาะเออเอาพี่น้องครับ เอ้เมื่อกี้ผู้ของพ่อใหญ่ละมาพี่น้องมาที่นี่มาฮอดกลางสนามมาเด้อมาที่นี่ครับผมต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปหาเบิ่งง่วงงามให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งก่อนจักสักสองสามแม่ ง่วงงามเด้อพี่น้องครับหมูต้นพอง่วงงาม เมื่อกี้ได้น้ำน้ำอมฤตเลยพี่น้องครับหูตาสว่างขึ้นมาหน่อยหนึงแน่ โอ้ได้ขายจักตัวละยายเอ้ย สองตัวบ่ได้ขายสองตัว เอออยู่นี่คือคาทาอยู่มันบ่บ่แดดว่ะ <laughs> บ่ส่องตา
เบิดอะบ่
ใส่ละเบิ่งงอเท่านี้กัน ของไผเนาะทีนี้ โอ้ยของยายนี่ อุ้ย สอสะพานม่อน เดี๋ยวเด้อเบิ่งตัวนี้ก่อน
นั่นดิ
ตัวนี้ของผู้ใดวะตัวนี้งามเว้ย ของไผตัวนี้ ไล่ไปในหัวหน้าตัวนี้ของเจ้าบ่
เขาเปิ้นครับ
ของไผ
โอ้โหคือกันครับ
โอ้ บ่อยู่ ส่วนนี้เป็นส่วนงัวงัวเลี้ยงงัวงามพี่น้องหลายๆอยู่เดี๋ยวเด้อสิเบิ่งให้ แม่ลูกตัวนี้ ลูกแม่สูงเมตรห้าสิบเกือบห้าสิบแล้วพี่น้องลูกนี่แจ่มเลยเนาะโอ้ยลูกบักสามหนึ่งก็คักว่ะเนาะ ลูกเคฟสามหนึ่งแท้ๆตัวนี้ สังเกตง่ายแต่พี่น้องขาต้องดิ้งเลยเนี่ยขันขันขาต้องดิ้งเลยเนี่ยนะว่าพลาดเลย ครับห้องตัวไหนอ้ายตัวนี้
สามหมื่นแปดครับ
สามสิบแปดแม่ลูกลูกแม่ลูกกันจะเป็นเคฟสามหนึ่งเด้อพี่น้องเบิ่งง่ายต่อขามัน ขันต้องดิ้งดิ้งแต่แม่แม่นเลยแหละว่าพลาด บุรุษนี่สามสิบแปด งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวงาม หัวนี่คือจังได๋ไป เศร้าหรอวังตุ่มตัวนี้หัวนี่ สามสิบแปด ลูกนี่ประมาณ จักเดือนแล้ววะเฮ้ย
สามเดือนสิ
สามเดือนกว่าๆอุ้ย สามสิบแปดจำจำตัวนี้พี่น้องงามแห้งตัวนี้ เออวะ สวยๆเลยตัวนี้ครับลูกสามเดือนกว่า คือสีลูกที่สองของเราเนาะแม่นบอกว่า
แม่นครับ
เขา ลูกตัวนี้คือตัวที่สองเบิ่งเขาง่ายต่อพี่น้องเบิ่งมันง่ายมันมีเขาบังมันอยู่ เขาบังของมันอยู่ มาใส่เบอร์ น้องใส่เบอร์ไหมพี่
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
สองสี่ห้าแปด
สองสี่ห้าแปดครับผมเอามักสอบทั่วมากครับพี่น้องครับครับผม โอ้ยสุดยอดตัวนี้เนาะ เขามาหาซื้องูเหลี่ยมบ่คือยังยื่น
แม่นครับ
สลอดแสลอยู่
หาซื้องัวไปเลี้ยง
หางูเหลี่ยม เอาพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องบันบาลีบันย่างอ่ะเบิ่งตัวนี้กัน
อุ้ยอายุจะได้เขียวมันเขาเนี่ยนี่ที่ได้เขียวยังดีๆอยู่เลยวนมาบอกว่าฝน
มีหยังไร
หลอดมาเบิ่งหลอดมาเบิ่ง
ใส่เบิ่งแขวกักซากอยู่พูดนะ
โอ้ยเห็นจังไงมันบ่ได้ใส่ยาที่ฟันคดเกลียดนี่ล่ะ
ไล่ไปได้ไร
ผมจะเอาสองหมื่นที่หาลอยเพราะไหนหลอดสองหมื่นกับบ้านรับประกันเลย
สองหมื่นสิบห้าร้อยเพิ่นให้รอดสองหมื่นบ่
กัดกันมาอยู่นี่ที่เมืองเขียว
เพิ่นให้เพิ่นให้รอดสองหมื่นเพิ่นจะเอาสองหมื่นสิบห้าร้อย จักเดือนละไอ้จักเดือนละ
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่า แม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อสองเดือนกว่า
มันบ่ได้เด้อหัวหน้ามันผมอีหลี
สองหมื่นสิบห้าร้อย
เอาพันหนึ่งไปเอาสองพัน อุดรไม่มีพี่
ให้เราหลายปานใดไอ้
บ่ทันได้เขียน
บ่ต้องเขียนหรอกเอาเพิ่นเพิ่นไล่ราคาอยู่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้
ก็สูงกว่าห้าสิบ
เอา ตัวนี้ก็สวยเด้อตัวนี้ ต่ออยู่ตัวนั้น
โอ้อาจารย์ลูกหลายดีเนี่ย
ตัวนั้นสองหมื่นสิบห้าร้อย
ว่ามันมาก
เอ้าคนตัวลงมาบ่ตัวนี้
โอ้ยผมอยากไปเห็นน้ำบานนี่เขาห้องตัวอะไรนี่ดีมันว่าผมบอกได้เหรอ
เขาทาอยู่อ้ายตัวนี้งามงามอยู่ ตัวนี้
สูงกว่าห้าสิบ
ตัวนี้แม่ก็อ้ายมาตัวนี้แม่ลูกตัวนี้บ่แม่น
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับแม่ลูก
สองหมื่นเจ็ดพันห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าเอาสีลูกก็ดีอยู่พี่น้องครับนี่ก็นี่ก็สามหนึ่งอีกแล้วนี่เบิ่งขามันง่ายกว่าเบิ่งเบิ่งง่ายกว่าพี่น้อง ลูกสามหนึ่งเบิ่งขานี่ สองหมื่นเจ็ด
เย็บปัญหายังมาหาที่ว่าเปลี่ยน
เอาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งต้นต้นโตพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้อมๆเอา
ขายหรอกครับไม่ได้ขายหรอก
โอ้ย ลดลงมาเลยหาร้อยตัวนั้น จากสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ง่ายพี่น้อง หัวหน้าใส่เบอร์ตัวนี้ไหมผมเนี่ย เรียกตัวนี้ใช่ล่ะ
ใส่เบอร์เพื่อนในกล้องนี่
มาเลยเร็ว น้อง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกห้าสี่
ศูนย์หกห้าสี่เนาะ
ครับอยู่บรรทัดภาษี
เออสองหมื่นเจ็ดบอก
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองเจ็ดหาเนาะอ่าโอเคพี่น้องมักชอบโทรมา ลูกแม่ลูกเคฟสามหนึ่ง ลูกสามหนึ่งไปใส่ละลูกแดนได้พุ่นละ เอาเงี้ยวๆพี่น้องคลิปนี้เงี้ยวๆเด้อเท่าได้หัวหน้าตัวนี้สวยๆนี่
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันครับ
เศร้าแปด มันลูกบ่เหรอ
ยังครับ
มันม่านวะนั่นวะ
บอครับเหมือนมันมีลูกอยู่ข้าง
โอ้ ว่าอยู่นี่แม่ลูกลูกแม่เอา ไปอีหลาไปอยู่หุ่นไปอยู่กับแม่ด้วย
นี่ครับนี่
เออลูกตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เออ สวยๆพี่น้องครับ มา ลูกนี่จำเลยว่าสามหนึ่งแท้ๆเนาะลูกสามหนึ่งเคฟสามหนึ่ง เคฟสามหนึ่ง จักตัวได้ครับมีกี่ตัวแม่นชุดนี้แม่นบ่บ่ ตัวนี้เบิร์ดเบิร์ดตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นแปดพัน
สองแปดพันมาที่นี่แม่นี่ล่ะ
ตัวนั้นสองหมื่นเก้าพัน
สองแปดสองเก้าอ่ะอยู่น้ำกัน
หาแล้วแน่ผมพันผมพัน
สองแปดสองเก้าตัวราคาเอา โอ้งามว่ะตัวชุดนี้วะ ตลาดวัดยิ่งบันย่างพี่น้องครับมื้อนี้เด้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก ตลาดนี้จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นง้อเลี้ยงง้องามง้อขุนมีบัดสุดสารพัดง้อ เคินตลาดธรรมปีมีทุกอย่าง <laughs> มานี่ สองหมื่นเก้าเนาะไอ้ตัวนี้เนาะ
ครับตัวนั้นสองหมื่นเก้า
ตัวนี้เศร้าแปด
สองแปด
มาใส่เบอร์ผมไป
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์หมักสอบโทรมางวดทางไหนไอ้
การครับ
ประการเนาะ สุดยอดสุดยอดครับ เมืองเมืองไทยมันยาวพี่น้องเด้อ เศร้าเก่ากับเศร้าแปดสองแม่ลูก ตัวนี้คือสิบว่านตัวนี้ เอายาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้สิบ่ตัดต่อเลยพี่น้องเบิ่งไปไปทั่วมันเอาม่านบ่เฮ้ยตัวนี้ม่านบ่
ม่านเบิดครับม่านเบิด
ตัวนี้กับม่านเนาะเอาประเทศนี้มาเปิดยาวๆเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยว